พลังงานชีวมวลเป็นพลังงานหมุนเวียนที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตไฟฟ้า ช่วยเศรษฐกิจฐานรากจากการขายเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ ประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรมจำนวนมาก มีปริมาณเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่มีศักยภาพนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าชีวมวล จากแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 1 ตั้งเป้าหมายกำลังผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนรวม 28,004 เมกะวัตต์ ภายในปีพุทธศักราช 2580 โดยผลิตไฟฟ้าจากชีวมวล 4,694 เมกะวัตต์ คิดเป็น 17% ข้อมูลเดือนสิงหาคม 2563 มีโรงไฟฟ้าชีวมวลที่จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบแล้วถึง 220 แห่งทั่วประเทศ กำลังการผลิตรวม 1,210 เมกะวัตต์ เห็นได้ว่าจะมีโรงไฟฟ้าชีวมวลเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต ข้อดีของโรงไฟฟ้าชีวมวล คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศ และนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่โรงไฟฟ้าชีวมวลยังมีข้อจำกัดที่รอวันแก้ไข จากลักษณะของโรงไฟฟ้าชีวมวลที่มักอยู่ในชุมชน ปัญหาใหญ่ที่ต้องเผชิญ คือการยอมรับจากชุมชนโดยรอบโรงไฟฟ้า หากชุมชนยอมรับ การดำเนินงานของโรงไฟฟ้าก็จะราบรื่น ไม่เกิดปัญหาความขัดแย้ง และอยู่ร่วมกับชุมชนได้ ชุมชนยังมีบทบาทช่วยจัดหาเชื้อเพลิงป้อนให้โรงไฟฟ้าอีกด้วย เพื่อให้โรงไฟฟ้าชีวมวลไม่มีปัญหาจากการขาดแคลน และมีเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง ผู้ประกอบการจำเป็นต้องประเมินปริมาณชีวมวลในพื้นที่ว่าเพียงพอป้อนโรงไฟฟ้าได้ต่อเนื่องหรือไม่ ปัจจุบันพบว่าโรงไฟฟ้าชีวมวลหลายแห่งมีปัญหาขาดแคลนเชื้อเพลิงมาก จนไม่สามารถเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าได้ เพราะประเมินผิดพลาด ปัญหาเชื้อเพลิงป้อนโรงไฟฟ้ายังเกี่ยวพันกับการมีส่วนร่วมของชุมชนรอบโรงไฟฟ้า หากชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้น จะมีส่วนช่วยในการรวบรวมเชื้อเพลิงได้ จากตัวอย่างโรงไฟฟ้าชีวมวลที่ประสบความสำเร็จ นอกจากจะมีแหล่งเชื้อเพลิงที่มากพอ ยังต้องมีสิ่งที่เหมือนกัน คือการก่อสร้าง เดินเครื่องที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม การอยู่ร่วมกับชุมชน และการดูแลสิ่งแวดล้อม ส่วนโรงไฟฟ้าชีวมวลที่ล้มเหลว มักเกิดจากชุมชนไม่ยอมรับ จนนำไปสู่ความขัดแย้ง และไม่สามารถดำเนินการผลิตไฟฟ้าได้